ดูกันต่อที่เกาหลีใต้นะครับ ex Bank of Korean Members นะครับอดีตแล้วกันนะอดีตเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเป็นตำแหน่งอะไรนะแต่น่าจะสูงมาระดับหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกของอดีตแบงก์ชาตินั่นแหละนะฮะของเกาหลีใต้นะออกมาเปิดเผยเรื่องของโอกาสความเป็นไปได้ในการลดดอกของเกาหลีนะฮะว่าจะมีการลดดอกได้มากน้อยแค่ไหนนะในท่ามกลางสภาพของเฟดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยกำลังจะลดดอกจ่อมีจ่อแหลอยู่แล้วเนี่ยประมาณตอนปลายปีเนี่ยทางเกาหลีมองว่าน่าจะไม่มีการลดดอกภายในปีนี้นะถ้าการลดดอกจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะปีหน้าไปเลยนะครับเพราะว่าอะไร1คือต้องการ confirmation หรือการยืนยันอย่างชัดเจนจริงๆว่าเงินเฟ้อมันหายจริงๆ2คือต้องการจะรอดูท่าทีของเฟดนะครับเพราะเฟดเนี่ยลดอย่างมากก็ครั้ง2ครั้งอะนะ25 basis point กับ50 basis point เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยมันคล้ายๆกับขอดูสภาพก่อนนะฮะก็รอดูลดให้เฟดลดมาก่อนสักครั้งนึงแล้วก็2ครั้งดูอากัปกิริยานิดนึงนะว่าเงินเฟ้อตัวเองอยู่ไหมแล้วก็ carry trade เนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับแล้วตัดสินใจน่าจะไปลดดอกนู่นเลยปีหน้านะครับเนี่ยแม้เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับเนี่ย October cut เนี่ย will be difficult นะฮะไม่น่าจะเกิดขึ้นก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะฮะ